โอเคก็กลับมาอีกแล้วกับสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ ก็คือ LagoFast นั่นเอง คราวนี้เขาก็กลับมาพร้อมกับเกม Aion สอง นะครับ เกม Aion สอง เนี่ยเป็นเกม เอ็ม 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 โอ อาร์ พี จี ที่กำลังฮิตในไทยเลย เพียงแต่ว่าเวอร์ชัน mobile เนี่ยยังไม่ออกในไทยนะครับ แต่ว่าหากใครอยากเล่น Aion สอง ในมือถือ ก็สามารถที่จะเล่นได้โดยการดาวน์โหลดผ่าน LagoFast นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแปลเกมเป็นภาษาไทยผ่าน LagoFast ได้ด้วย แล้วก็ทาง LagoFast เนี่ยก็มีฟังก์ชันใหม่สำหรับเกม Aion สอง มานำเสนอด้วยนะครับ นั่นก็คือตัว DPS Checker นั่นเอง คราวนี้คุณสามารถที่จะเช็คได้แล้วว่าตัวละครของคุณทำ damage ได้เท่าไหร่ทำได้ดีตามมาตรฐานไหมนะครับ โดยการดู DPS Checker ตรงนี้ แอป LagoFast เนี่ยก็วิธีการโหลดก็เหมือนเดิมนะครับ โหลด เอ พี เค ผ่านเว็บ Official นะ ไม่ได้โหลดผ่าน Google Play นะครับ โหลดทาง Google Play ไม่ work นะครับผม แล้วก็ยังคงใช้โค้ด SlashGaming ในการได้ วี ไอ พี หนึ่งวันได้เหมือนเดิมครับผม ก็ใครสนใจก็ลองโหลดกันได้เลยครับ